สวัสดีครับพี่พี่พี่หญิงมอมแมมป่ะพี่
อ๋อค่ะใช่ครับ
ช่วยจัดอันดับหมวยที่ใช่ใครก็ชอบได้ไหมพี่ คนแรกครับพี่ขนมปังปิ้งครับกับขมิ้นครับ
เอาไป
ขนมปังปิ้ง กับ ทอฝัน
อันเนี้ย
คนนี้นะครับ กับ จ๊ะจ๋า
อ่ะคนนี้คนนี้
คนนี้นะครับ คนนี้คนนี้คนนี้ คนนี้กับนัทนิชาครับพี่
คนเดิม
คนเดิมนะครับ ทอฝันกับนางน้อยครับ
พอพัน
ทอฝันกับมี่สายครับ
คนเดิม
ทอฝันกับน้องเตี๋ยวครับ
คนเดิม
ทอฝันกับเจสกู๊ดเกิล
คนเดิม
ทอฝันกับไก่ทอดป๊อกกระต๊อก
คนเดิม
คนที่ใช่สำหรับคุณหญิงคือ
นานจังครับ
ทอฝันครับ เย้คุณหญิงชอบทอฝันนะครับ